ฝนที่ตกหนักทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังนะคะโดยที่จังหวัดขอนแก่นน้ำท่วมซอยโรงเรียนสอนคนตาบอดส่วนที่จังหวัดตากน้ำท่วมถนนสายแม่สอดอุ้มผางทำให้การจราจรติดขัดค่ะ ฝนที่ตกติดต่อกันหลายชั่วโมงทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากดอยนางแก้วลงสู่ถนนสายแม่สอดอุ้มผางบริเวณหน้าวัดดอนเจดีหมู่ 7 และหมู่ 15 ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากโดยกระแสน้ำไหลเชี่ยวทำให้รถขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลพบพระนำอุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือโดยใช้กระสอบทรายปิดกั้นเส้นทางน้ำเพื่อชะลอความรุนแรง ส่วนที่จังหวัดยโสธรฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงตลอดทั้งคืนจนกระทั่งช่วงเช้าส่งผลให้น้ำท่วมถนนสายบายพาสตับเต่าขาออกอำเภอทรายมูลระดับน้ำท่วมสูงกว่า30 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่แขวงการทางจังหวัดยโสธรต้องนำกรวยวางเตือนผู้ใช้ถนนให้เพิ่มความระมัดระวัง ส่วนที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นบ้านคำไฮตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นเจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะในการเดินทางเข้าโรงเรียนหลังน้ำท่วมขังทางเข้าสูงกว่า1 เมตรแม้นำกระสอบทรายมากั้นสูง5 ชั้นแล้วแต่ยังไม่สามารถป้องกันได้เนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่ต่ำขณะที่หมู่บ้านพิมานเพลสมะลิวันกว่า40 หลังคาเรือนยังคงถูกน้ำท่วมขังสูงกว่า50 เซนติเมตรถึง1 เมตรเจ้าของบ้านหลายหลังต้องย้ายไปพักอาศัยที่อื่นชั่วคราว ที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าตรู่ทำให้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ดอยสุเทพสั่งปิดการให้บริการนักท่องเที่ยวชั่วคราวเนื่องจากน้ำไหลแรงและมีสีขุ่นด้านสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าเมื่อเวลา 5:51 น.เกิดแผ่นดินไหวขนาด 2.9 ริกเตอร์ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายแต่ยังไม่มีรายงานความเสียหาย